ขอขอขอความไมค์ เป็น อันนี้ป้าย เดือนหนึ่งก็อย่างน้อยมีครั้งหนึ่งเป็นวันของโอท็อป จัดเป็นตลาด นะครับ เดี๋ยวเรา
กลุ่มของเราได้ชนะเลิศระดับเขต ของสตรีค่ะ ชิ้นละสิบบาทค่ะ
ใส่กินจริงๆได้เลยใช่ไหมคะโอ้ สีนี่เป็นสีอะไรคะ
ข้างในไม่มีสีค่ะ นี่มาสำหรับเป็นของฝากของ
อ่ะ
ผ้าพันคอค่ะ
เปิดมาแล้วไปเจอกันนี่ มันมีหน่วยเคลื่อนที่ของจังหวัดพอดีเลย
กำลังหาสเก็ตข่าว
อร่อยนะคะ อร่อย ไม่เค็มไม่หวานค่ะ ส้มบัว
ข้าวแล้วใช่ไหม
อันนี้แดดหมูค่ะ
แดดหมูหมูแดด
หมูแดดเดียวค่ะ
อ๋อ
อันนี้ส้มบัว
ผักครับ
ค่ะ
อืม
ปลอดสารพิษ
ครับผม